เอ็ดนั่นเลขแปดอีกหัวนะ
อืม ขนาดเล็กแบกยังบ่ได้บัดอันกว้างบุมนก็ได้บัดนี้
ตัง
มีแห้งแจ๊ะแตกแห้งนาเดียข่วงนะ อาทิตย์ไม่กลางคิมน้ำมันก็ว่าได้งึดเลย เออบัดผู้อันข่วงเป็นข่วงแท้ๆมุนๆบ่ได้ ได้ละบ่งมแห่อยู่หั่นแหละ ควงควงควง หางแห่วิธีเฮ็ดเด้อขั้นตอน
ก็ตัวเดียวเป็นแปด
มี <laughs> เนาะมีแหงยืนเบิ่งคิดว่าแม่นอึ้งยืนทางหน้าพุ่น ตัวถ้ำภูเขาพุ่นหั่น <laughs> นาเดียหั่นหุ่นดี หุ่นเดือกิน หุ่นดีเกิน เจ้ากินข้าวแซ่บแหงบ่คือว่าเจ้าคือตุ้ยแท้ นาเดียเป็นคนขี้ซ้ายเนาะซ้ายเบื้องซ้ายก็เลยว่าเฮ็ดหยังก็ยากยากมีแหงจ้ะ <laughs> ซ้ายเบื้องซ้าย ซ้ายเบื้องซ้ายบ้านแห่ ป้าตองก็ขากินมะเงาะเนาะ ขาไม่เงาะ สบายดีฮ่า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  ฮ่าฮ่า <laughs> ไปตึกแห่ด้วยกันนะมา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 ตึกแห่ด้วยกัน <laughs> มาตึกแห่นำนาเดีย นาเดียขี้ซ้ายเนาะตึกแห่ โคตรยากเลยจับปิ้นไปปิ้นมาอยู่หั่นอัน อย่าควงบ้านหนึ่งประมาณว่าสามสิบนาที เออ อันซาวยันตั้มได้มันจังอันนั้นเอ เป็น เอออย่างนั้นพอแหละห่านครึ่งมันจังพอดีเทิงกับพอดีครึ่งหนึงลุ่มกับพอดีครึ่งหนึง
ข้างนั้นนี่เนาะ
เออแล้วห่านเองบ่ว่าอยู่บ่เป็น เนาะมีแหง ไส้แต่เออไส้ ไส้แต่ดู ลูกเนาะ <laughs> เออ ไปตึงแห่กันเนาะ ไส้ใส่แต่ลูกเนาะ <laughs> ฮัดฮัดฮัดมีแหงจังเออกลางวังผู้แลค่อยได้ อย่าไปคว้างครีมคว้างครีมก็ได้แต่ขี้เนื้อ ได้แต่กระป๋อง
เอาพวกยังวางอันนั้นได้ไหน
เออบ่มันบ่ไหลดอกมันหนักดำเองเลยเด้อเอาแห้งๆเด้ เออ เป็นตะวัดหน่อยหนึงเนาะเฮ้ยมันจมก่อนแม่ฟ้าวไป อืมก็แห่จมก่อนเนาะมันก็จังนั่นเอง แห่บ่ทันจมแล้วไปแล้วเฮ้ยแห่จมปลาเข้าหุ่นก่อน
จบแล้ว
ค่อยไปงมเอา ค่อยซ่อนหาจอมอย่าไปเยี่ยมมันเด้อ
ทุกคนเยี่ยมกัน
ทอดนะ แห่ก็ซื้อมาอืม แม่ตัวหายหัวและแห่ขาด <laughs> เมียงจังอืม บ่แม่นป้าตองซื้อเนาะแห่นี่กาเมียป้าตองซื้อมา เฮียป้าตองซื้อมาหาก็ซื้อบ่ได้เคยว่านอยู่เทื่ออู้อย่าไปลากไกลแม่มันคาดมันเกาะ ค่อยซาวๆไปแม่ ซาวลงน้ำเลิกๆเวลาปลาทึกมันจังบ่ดีดออก คุณน่ะบ่ทันเห็นจับแล่นละ อยู่วะ เว้ยนี่ตัวข้างล่างกินหมดแล้วเว้ยนี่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 อู้ <laughs> อู้ ไอ้วะปลาเด้อ หืม โอ้ปลาตาบอดแค่นั้น
แย่นั่นไปแต่พอดีก็ได้
มาเลย มืดเลย พวกแห่หม้อๆนี่ก็ได้
ทำแล้วมันมา
<coughs> มันมาจอเนาะค่ำแล้วมันมา ค่ำแล้วปลาซุ่ม หัดให้หัดหัดให้ลูกสาวเนาะมีแหงจัง อืม มีลูกสาวผู้เดียวป้าตองกับไซแต่ลูกสาวนี่แหละ อืม บ่เห็นอืม
อุ้ยชอบชอบโอ้ยแห่นี่ได้ปลาซิวเอ๊ะ
กีบออกกับนาเดีย
ได้กุ้งแน่
เอ็มเดีย อืมเนี่ยบอกกับเอ็นเดีย จะกินน้ำกับเอ็นเดีย จะกินข้าวกับเอ็นเดียลูกสาวเดียว บุมีผู้ห้องเนาะมีแหงจัง <laughs> อืม ถ้ามีลูกหลายคนเนาะจะห้องหลายคนเนาะมีลูกคนเดียวได้ห้องแต่นาเดีย ไว้เด้ๆค่ำแล้ว
เอาปลาซิวเขาลง
มามามาอยู่ควางเขาเบิ้งบันนี้นะ ค่ำแล้วเนาะแล้วนี่ก็แล้วนี่ก็ลง ก็ลงเวทีแล้วนี่ก็